ธรรมะสวัสดีญาติโยมพี่น้องทุกคนที่โลนะครับก็ ผมนะครับตอนนี้ฉายาสิทธิวิชโชนะฮะไม่ใช่แค่ประสิทธิ์แล้วก็ ห่างหายไปสามเดือนนะครับที่ไม่ได้ไปทำงานเลย ช่วงที่หายไปสามเดือนที่ไปที่สวนโมกมาแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับมาเรื่องบุญเรื่องธรรมะเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของพระเรื่องของคนแก่เรื่องเฉยๆมันเป็นเรื่องของทุกคนธรรมะเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ ทีนี้มันก็คงจะดีไม่น้อยถ้าอาตมา ในฐานะที่เป็นเพศบรรเพศบรรพชิตได้กลับไป ร่วมกับฆราวาส ที่ได้ชื่อว่าเป็นพุทธพุทธพุทธศาสนิกชนแล้วก็ ทำงาน ถ้าพูดแบบโยมพูดกันก็ทำงานทางโลกส่วนอาตมาทำงานทางธรรมแต่อาตมาจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน เรามา integration กัน integration อย่างที่ออฟฟิศเรากำลังทำอยู่ครับให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน มันก็คงทำอะไรดีๆได้ไม่น้อยแล้วก็ การทำบุญทำทาน ให้พรให้สิ่งดีๆไม่ใช่หน้าที่ของพระอย่างเดียว ทุกๆคนร่วมกันทำได้อาตมาอยากจะชวนทุกคนครับ มาร่วมกันอุปสมบท อุปสมบทหมู่ thumb drive ครับ ก็ อาตมาเชื่อว่า thumb drive อันนี้ครับ เมื่อ integration แล้วเมื่อรวมตัวกันแล้วมันจะกลายเป็น thumb drive ครับ มันจะมีค่ามากกว่า thumb drive ที่คุณไว้ใช้เสียบ เอางานเครียดๆกลับไปเอาภาพโป๊กลับไป เอาอะไรต่างๆเอาเอาภาพที่คุณไปเที่ยวปาร์ตี้กลับไปเท่านั้น thumb drive มันจะมีค่ามากกว่านั้นครับ thumb drive เนี่ยแหละครับมันจะเปลี่ยนแปลงโลกมันจะขับเคลื่อนสังคมได้ นะครับ อาตมาเชื่อว่าทุกคนมี thumb drive มากกว่าหนึ่งอันนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนมี มี thumb drive มากกว่าหนึ่งอันใช่ไหมครับก็คือ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายกิกแล้วกิกหลายกิก มีกิกมากก็จะปวดหัวมากหน่อย โอ้ไม่หามีกิก อาตมาเชื่อว่าคนหนึ่งมี thumb drive มากกว่าหนึ่งอันนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ ก็มี thumb drive ที่ไม่ได้ใช้อยู่ เป็น thumb drive ที่มีอาจจะมีความจุน้อยหรือมีคนหนึ่งมีมากกว่าหนึ่งอันสองสามอันนะครับดังนั้นอยากให้ทุกคนนำ thumb drive มาครับวันนั้น อาตมาเมื่อไปถึงที่ออฟฟิศแล้วอาตมาและหมู่พระสงฆ์จะเดินบิณฑบาต ก่อนที่เราจะมาร่วมฉันอาหารแล้วก็รับศีลกันนะครับจะเดินบิณฑบาตทั้งออฟฟิศเลยครับเพื่อรับ thumb drive เหล่านี้ ครับอาตมาจะนำ thumb drive เหล่านี้ มาเปลี่ยนเป็น thumb drive โดยการใส่ไฟล์เสียงของท่านอาจารย์พุทธทาสธรรมะที่มีประโยชน์ต่างๆที่อาตมา ได้เห็นได้รู้มา และทุกคนสามารถเอาไปใช้จริงได้การทำงานเนี่ยจะกลับเข้าไปใน thumb drive นี้เป็น thumb drive thumb drive นี้จะกลับเข้าไปสู่ โลกเทคโนโลยีทุกคนเรื่องธรรมะที่เรื่องเฉยๆเนี่ยต่อไปนี้จะไม่ได้อยู่วัดอีกแล้วครับเรื่องที่มีประโยชน์จะไม่ได้อยู่ที่วัดอีกแล้วจะไปอยู่ในคอมพิวเตอร์จะไปอยู่ในชีวิตอยู่จะไปอยู่ในรถยนต์จะไปอยู่ที่บ้านทุกคนแล้วมีประโยชน์ใช้งานได้จริงดังนั้นอยากให้ทุกคนร่วมกันนะครับอาตมาจะขอรับบิณฑบาต thumb drive แล้วกันก็แค่ทุกคนก็แค่เตรียมตัวนำ thumb drive ไปเข้าหน้าก่อนโดยการไป format ให้สะอาดเรียบร้อย ตัดกิเลสทั้งหลายภาพโป้งภาพโป๊เอาออกให้หมดนะครับเพราะเดี๋ยวพระมาดูเดี๋ยวปาราชิกกันพอดีนะครับเดี๋ยวจะจะจะลาสิกขาก่อนถูกบังคับลาสิกขานะครับก็ นำมาครับก็คนไหนเขียนชื่อติดมาก็ได้ครับถ้าอยากจะนำกลับไปฟังก็อยากให้ทุกคนนำมาอย่างน้อยอันสองอันครับติดชื่อกลับไปอาตมาก็จะใส่ไฟล์เสียงนั้นกิ๊กมากก็ใส่ไปมากกิ๊กน้อยก็ใส่ไปน้อยก็ใส่กลับเข้าไปส่วนคนไหนมี thumb drive มากกว่านั้นอีกให้มาเปล่าๆไม่ต้องเขียนชื่อครับ อาตมาจะนำไปแจกญาติโยมแล้วก็คนทั่วไป มาช่วยกันขับเคลื่อนธรรมะ ด้วย thumb drive นะครับ เจริญพร